สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องไปที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุนะคะสำหรับในช่วงนี้กับหลายๆคำถามที่ส่งมาหาผอ.น้อยนะคะก็ให้ดูให้ว่าจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน ค่ะท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่9 ธันวาคม 2508 ค่ะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหนค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบเลยนะจ๊ะค่ะ9 ธันวาคม 2508 ท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียน ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป เดือนตุลาคม 2567 เป็นเดือนแรกของปีงบประมาณ 2568 นะจ๊ะค่ะท่านขึ้นทะเบียนผู้สูงอายุไว้ในช่วงนั้นเพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2569 ซึ่งปีงบประมาณ 2569 จะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมค่ะ 2568 เป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะก็ 9 ธันวาคม 2508 ค่ะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไปไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหนไปที่ท้องถิ่นค่ะท้องถิ่นก็คืออบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคารได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะบางธนาคารถ้าเจ้าตัว เปิดบัญชีไว้นานๆไม่ไปขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวของบัญชีธนาคารอาจจะปิดโดยที่ไม่ได้แจ้งให้กับเจ้าของบัญชีทราบค่ะเคสนี้เกิดขึ้นที่ ส่วนราชการที่ผอ.น้อยปฏิบัติราชการอยู่นะจ๊ะไม่ทราบว่าบัญชีตัวเองโดนปิดนะคะถึงคราวที่จะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางโอนเงินไม่ได้โอนเงินไม่สำเร็จนะจ๊ะไม่อยากให้เสียเวลานะคะไม่เสียสิทธิ์แต่จะเสียเวลาค่ะก็ฝากไว้สำหรับท่านที่จะมาขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุต้องดูด้วยนะจ๊ะว่าบัญชีของท่านมีการเคลื่อนไหวไหมค่ะก็ลองไปปักสมุดหรือเอาเงินเข้าไปฝากดูนะคะถ้าบัญชีมีการเคลื่อนไหวก็ให้ใช้บัญชีนั้นได้เลยได้ทุกธนาคารเลือกเอาธนาคารใดบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหวค่ะก็คงจะชัดเจนไม่สามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ด้วยตนเอง ใช้หนังสือมอบอำนาจหนังสือมอบอำนาจจะไปขอที่หน่วยงานที่ท่านจะลงทะเบียนหรือจะโหลดจากอินเทอร์เน็ตนะคะเป็นใบมอบอำนาจหนังสือมอบอำนาจทั่วไป ค่ะหรือจะไปซื้อแถวร้านเครื่องขายแบบพิมพ์ก็ได้นะจ๊ะเป็นหนังสือมอบอำนาจทั่วไปลงนามตรงที่ผู้มอบอำนาจ ในส่วนผู้รับมอบอำนาจท่านใดที่สะดวกที่อยู่ทางบ้านญาติพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะคะค่ะก็เป็นผู้รับมอบอำนาจไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนท่านนะคะ ลงรายละเอียดไม่ต้องเยอะนะจ๊ะละเอียด ให้เป็นผู้มีอำนาจจัดการไปลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนข้าพเจ้า ตลอดจนให้ถ้อยคำต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ จนเสร็จการนะคะค่ะก็คร่าวๆกระชับกระชับสั้นๆค่ะเป็นผู้มีอำนาจไปลงทะเบียนผู้สูงอายุแทนผู้ที่มอบอำนาจนะคะ เอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหน้าสมุดบัญชีของท่านเองของผู้มีสิทธิ์ส่งไปรษณีย์นะคะค่ะอันนี้กรณีที่ไม่สามารถที่จะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ด้วยตนเองใช้หนังสือมอบอำนาจ แต่ถ้าท่านไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ด้วยตนเองไปเลยนะจ๊ะไม่นานใช้เวลาไม่นานค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมา 9 ธันวาคม 2508 นะจ๊ะค่ะไปลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 เป็นต้นไป แล้วท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในช่วงไหน ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลังจากเดือนถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ในวันที่ 9 ธันวาคม 2568 นะจ๊ะค่ะเพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนมกราคม 2569 เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ส่งวันเดือนปีเกิดมานะจ๊ะผอ.น้อยจะดูให้ว่าท่านจะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในช่วงไหน แล้วเดือนแรกที่ท่านจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ท่านจะได้รับตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป ทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบอย่าลืมกดติดตามผอ.น้อยชาแนลท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกลับลาไปก่อนพบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ